ครับสวัสดียามเช้าครับผมขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงชุมชนหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษเด้อมื้อนี้ก็ สิพาพี่น้องมาเก็บถั่วแล้วก็เก็บดอกฟักทองเลยครับตอนนี้เขาก็เหลืองอร่ามเลยครับดอกฟักทองเด้อพี่น้องอ่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็สิพาเก็บถั่วก่อนเพราะว่า ถั่วนี่ก็ หน่วยเริ่มหลายแล้วเด้อพี่น้องหน่วยเริ่มดกแล้วเพราะว่าอยู่จังหวัดลพบุรีนี่ฝนก็มาเรื่อยๆครับ ถั่วก็เริ่มติดเริ่มนี่เลยครับ แต่ก่อนนี่ถั่วนี่บ่ค่อยติดดอกครับเพราะว่าแดดร้อนแรงเด้อพี่น้องอยู่นี่นี่ บัดนี้ดอกมันติดดอกมาปึ๊บดอกมันหล่นมันบ่ติดหน่วยแต่ว่าตอนนี้นี่ติดแล้ว อ่ะเดี๋ยวผมสิให้เบิ่ง นี่เลยครับตัวนี้เป็นถั่วฝักยาวจักพันธุ์หยังดอกนี่ดอกสีม่วงเด้อพี่น้องนี่เห็นบ่ นี่เลยครับตัวนี้ก็เป็นของที่ผมปลูกเองนี่เลยครับปลูกเองกับมือเลย นี่ครับตัวนี้หน่วยเขานี่กำลังโตครับมื้อนี้นี่ เดี๋ยวผมสิให้เบิ่ง กับปลูกถั่วบ่ได้ใส่ปุ๋ยนี่ มันก็ได้กินเรื่อยๆเลยครับนี่ต้นมันสิบ่เฒ่าง่ายผมก็เอาสูตรที่จ้าอยู่นี่เลยครับเพิ่นบอกนี่ว่าปลูกของปลูกนี่บ่ต้องไปใส่ปุ๋ยดอกครับ มันสิได้กินโดนเด้อพี่น้อง แล้วก็ต้นมันสิบ่เฒ่าไวนี่เห็นบ่หน่วยนี่ได้กินเรื่อยๆเลยครับ อ่ะเดี๋ยวตอนนี้เก็บก่อน ต้องใส่กรรไกรด้วยพี่น้องเพราะว่ามือหนึ่งนี่ผมถือกล้อง สงสัยต้องตัดเลยแหละเพราะว่า เอาไว้ให้เขาแตกใหม่ อ่ะเดี๋ยวผมสิใส่ตัดเลย นี่เลยครับ นี่หน่วยงามๆเดี๋ยวเก็บไปเฮ็ดกับข้าวเช้าครับมื้อนี้นี่เป็นวันหยุดเด้อพี่น้องวันเสาร์ครับ เอ้ย เห็นบ่ กำลังเริ่มติดหลายแล้วนี่เห็นบ่ ซำนี้นี่บ่ทันพอเก็บได้ครับเดี๋ยวผมสิเลือกเอาหน่วยตรงๆเลยครับ นี่เลยครับบ่ว่าสิอยู่ใดหม้องใดนี่ผมก็เฮ็ดได้เด้อพี่น้องเฮ็ดการเกษตรนี่ เราก็ค่อยๆเรียนรู้ไปเลยครับ นี่เดี๋ยวผมสิตัดหม้องนี้เลยครับ กึ๊บ อ่ะเห็นบ่หน่วยนี่ผมสิเลือกเอาแต่หน่วยตรงๆเลยครับ ผมหนึ่งหันนี่ดอกหลายหลายแต่ว่าบ่ติดให้ ถึกฝนนี่ 2-3 มื้อนี่ถั่วก็เริ่มติดหน่วยเลยนี่เห็นบ่ นี่เลยครับ โอ้อยู่สูงเด้อนี่ ครับวิธีการเก็บนี่เขาแนะนำนี่ผมแนะนำว่าให้พี่น้องหมุนเลยเด้อพี่น้องนี่หมุนไปสินี่วิธีการเก็บถั่วฝักยาวนี่ ครับถ้าว่าฝนมาเรื่อยๆนี่ก็คือสิได้เก็บอยู่ดอกครับเก็บเรื่อยๆเลยครับเห็นบ่ดอกเขาก็ออกมาหลายอยู่ผมก็บ่ได้ฉีดอิหยังดอกครับนี่ เพราะว่าช่วงนี้นี่บ่ค่อยว่างครับงานหลายเด้อพี่น้อง เห็นบ่เขากำลังเริ่มติดหลายแล้วนี่ นี่ เห็นบ่ ถั่วนี่ก็สิเอาไปให้รุ่นพี่เลยครับจักเพิ่นสิเฮ็ดหยังให้กินเด้อนี่ เห็นบ่ หน่วยนี้ติดคักแล้วเด้อพี่น้อง เห็นบ่เต็มเลย พู้นนู่นครับ บางหน่วยก็อยู่สูงนี่ครับ นี่เลยครับวิธีการเก็บนี่ผมแนะนำว่าให้หมุนครับ เดี๋ยวต้องตัดแต่งนี่แล้ว เฮ็ดสาวให้เขาจังสิได้หน่วยดกๆ ครับแต่ว่าฝนมาดุๆนี่มันสิติดหลายอยู่เด้อพี่น้องแต่ว่าต้นนี้นี่ มื้อใดแดดแห้งๆนี่ดอกมันสิหล่นครับมันบ่ค่อยติดหน่วยให้ครับ แต่ว่าก็พอได้กินอยู่เด้อพี่น้อง นี่ครับยังบ่ทันหมดเด้อบักถั่วนี่ ครับตอนนี้ก็ได้พอพัดแล้วครับนี่ เดี๋ยวไปเก็บฟังพุ่นอีกตอนนี้ก็เก็บดอกฟักทองก่อน โอ้ นี่เลยครับ บางมือผมก็เก็บบางมือผมก็บ่ได้เก็บด้วยครับนี่เห็นบ่ ครับฟักทองนี่ บ่มีหน่วยจอเลยเด้อพี่น้องนี่จักเป็นนำหยังผมก็บ่ฮู้คือกันครับอยู่นี่นี่ ครับตัวนี้ก็เป็นข่าเหลืองเลยครับนี่เอามาปลูกเซมๆกันไว้ครับ ตอนนี้ก็เริ่มงามแล้ว เดี๋ยวเอาไปผัดครับนี่ ครับเมื่อวานนี้ก็ไปขนเฟืองเลยครับอยู่อำเภอบ้านมีครับ ขนมาใน2 รถ 10 ล้อครับ เห็นบ่ดอกงามคัก ครับว่าแต่ปลูกได้นี่ อันนี้เด้อพี่น้องปลูกได้นี่เราก็ได้กินเจ้าของนี่เลยครับว่า ผมมาอยู่นี่ ผมก็ได้ปลูกของไว้นี่เลยครับ บ่ได้ซื้อของเขาเด้อพี่น้องช่วงนี้นี่ของก็แพงครับเพราะว่าโรคโควิดระบาดครับ อิหยังก็แพงครับนี่เลยครับ พอดีมีผักเจ้าของนี่เลยครับได้กินได้นี่ครับบ่ค่อยได้ซื้อเขาครับ แล้วตอนนี้ก็เก็บดอกฟักทองเสร็จเรียบร้อยเลยครับหรือว่าดอกบะอึได้พี่น้องเดี๋ยวผมสิให้เบิ่งความดกของถั่วผมครับนี่ <laughs> ตอนนี้นี่ หม้องนี้นี่ดกแฮงเด้อพี่น้องอ่ะเดี๋ยวไปรับชมกันเลย นี่เลยครับ เบิ่งหน่วยไว้พี่น้องถ้าว่าฝนมาดุๆนี่คือสิติดคักอยู่ดอกครับ นี่ เห็นดอก ดกคักเด้อนี่ ผมก็สิเก็บเอาแต่หน่วยตรงๆเลยครับเอาไปเฮ็ดกินก่อน นี่เลยครับเห็นเนาะ กำลังเริ่มติดเต็มอยู่นี่ นี่ เห็นเนาะ นี่เลยครับ อ่ะเดี๋ยวไปเก็บฟังพุ่นครับวันนี้ พูนแน่นอนพี่น้องมึงว่าติดหน่วยแล้วเห็นเนาะนี่เลยครับ กับช่วงนี้นี่หมู่ผมนี่ก็กลับบ้านบ่ได้เด้อพี่น้องเขาให้งดลาครับเพราะว่าโรคโควิดครับ คิดฮอดบ้านครับอยู่นี่นี่ ทั่วหม้องนี้นี่อยู่ในร่มเด้อนี่ นี่ครับ เห็นบ่เริ่มติดหน่วยแล้วนี่ นี่เลยครับ อ่ะเดี๋ยวผมสิให้เบิ่งหน่วยเขาก่อนนี่ขนาดอยู่ในร่มเด้อนี่ ปลูกของอยู่ในร่มนี่ก็พอได้กินอยู่ครับนี่ <laughs> พอให้แต่ฝนลงนี่เนาะติดหน่วยเลยวงหนึ่งหันนี่บ่ติดหน่วยเด้อ พอฝนมาลงปุ๊บนี่ติดหน่วยเลย พอได้กินอยู่ดอก นี่เห็นบ่ หน่วยเขาก็งามอยู่ ครับเดี๋ยวอีกจักประมาณจัก 3-4 มื้อก็คือสิได้เก็บอีกเลยครับว่าหน่วยเขาหลายอยู่ตอนนี้ เห็นเนาะเดี๋ยวผมสิให้เบิ่งนี่มีแต่หน่วยถั่วเด้อพี่น้องนี่เห็นเนาะ ติดเต็มอยู่นี่ตัวนี้ก็กำลังถอดฝักออกนี่ อ่ะแล้วตัวนี้เก็บบวบ อ่ะ ผมพาเก็บบวบเลย เดี๋ยวตัดทิ่มก่อน กับบวบนี่ก็ติดหน่วยหลายอยู่เด้อพี่น้องผมก็เก็บเกือบซุมื้อเลยครับนี่ บ่เข้า ตัดบ่เข้า ครับอยู่นี่นี่กะโหลกกระเต้กันหลายครับนี่เห็นบ่ กัดกินหน่วยบวบอยู่นี่ นี่เลยครับ กะโหลกกระเต้นี่หลายคัก ปลูกบวบนี่เห็นบ่มันกัด หลายหน่วยเลยครับที่มันกัด ครับตัวนี้ก็เป็นแฟงเลยเด้อพี่น้องนี่บ่ทันได้ใช้ข้างอยู่นี่เห็นบ่ เขาเริ่มคานแล้ว แต่ว่าต้นนี้นี่ใหญ่แล้วแต่ว่าบ่ทันติดหน่วย อ่ะ ผลงานมื้อนี้ก็ถือว่าได้หลายอยู่ ครับสำหรับผลงานเก็บของเช้านี้นี่ก็ถือว่าได้พอกินอยู่เด้อนี่ตัวนี้ก็บวบเลยครับนี่ เดี๋ยวเอาไปผัดรวมมิตรเลยครับผัดรวมมิตรใส่เนื้อไก่ครับ เข้าท่าไหมพี่มาดู นี่ตัวนี้ถั่วฝักยาวนี่ถ้าขายนี่อยู่ที่ประมาณ15 บาทเลยครับของอยู่นี่แพงครับช่วงนี้ คือไหม เอาไปทำเมนูอะไรนี่ ฮะพี่
ยังคิดไม่ออกครับ
โอ้ <laughs> โอ้ ครับรุ่นพี่มันก็ย่างมาเบิ่งเลยครับ อ่ะ เดี๋ยวก็ขอฝากพี่น้องไว้เลยครับสำหรับผลงานเก็บของนี่ตัวนี้ก็ทั่วเลยครับนี่ได้กำนึงนี่เลยครับแต่ขายก็อยู่ที่ประมาณ15 บาทเลยครับของอยู่นี่แพงเด้อครับ ครับผมก็ปลูกไว้นี่ก็พอได้กินได้นี่เลยครับบ่ได้ซื้อของเขาครับอ่ะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วครับเดี๋ยวพบกันเด้อคลิปต่อไปครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ ไปบ๊ายบายครับ